วันออกพรรษาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันหนึ่ง วันออกพรรษาจะถือว่าเป็นวันสิ้นสุดการจำพรรษาของพระภิกษุสงฆ์ ซึ่งมีความหมายทางศาสนาและวัฒนธรรมที่ลึกซึ้ง ความหมายและความสำคัญของวันออกพรรษา วันออกพรรษาตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด ของทุกปี ถือเป็นวันที่สิ้นสุดการจำพรรษาของพระภิกษุสงฆ์ที่ใช้เวลาอยู่ในวัดตลอดฤดูฝน ระยะเวลาประมาณ สาม เดือน ช่วงเข้าพรรษาพระภิกษุจะหยุดการจาริกและศึกษา และจะอยู่ประจำที่วัดอย่างเดียว ทำให้เป็นช่วงเวลาของการพัฒนาศีล สมาธิและปัญญา วันออกพรรษาจึงเป็นการเฉลิมฉลองที่พระภิกษุสามารถกลับมาทำกิจของสงฆ์ภายนอกวัดได้อีกครั้งเช่น การบิณฑบาต พระสงฆ์จะออกบิณฑบาตเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้ทำบุญตักบาตรในทุกเช้าถือเป็นการทำทานและสะสมบุญของผู้ที่มีศรัทธา การเผยแผ่ธรรมะ พระสงฆ์จะไปเทศนาและเผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้าให้แก่ญาติโยมไม่ว่าจะเป็นการแสดงธรรมในงานบุญงานประเพณี การประกอบพิธีกรรมทางศาสนา พระสงฆ์จะออกจากวัดเพื่อประกอบพิธีกรรมต่างๆ เช่น พิธีทำบุญบ้าน งานศพ พิธีสงฆ์ในงานมงคล หรืองานเทศกาลต่างๆ ซึ่งช่วยเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างพระสงฆ์และชุมชน การรับกฐิน หลังจากออกพรรษาจะมีการทอดกฐิน พระสงฆ์จะรับผ้ากฐิน จากพุทธศาสนิกชนที่จัดพิธีเพื่อถวาย ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สำคัญสำหรับการบำเพ็ญบุญ กิจกรรมทางศาสนาในวันออกพรรษา พุทธศาสนิกชนจะเข้าวัดทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหาร และฟังธรรมเพื่อสั่งสมบุญกุศล มีพิธีทำบุญกฐินหลังจากวันออกพรรษาเพื่อถวายผ้ากฐินแก่พระภิกษุสงฆ์ที่จำพรรษา บางพื้นที่จะมีประเพณีต่างๆ เช่น การแข่งเรือในภาคกลางหรือการจุดไฟขึ้นภูในภาคอีสาน แง่คิดและการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน วันออกพรรษาสื่อถึงการเริ่มต้นใหม่ และการกลับมาของพระสงฆ์เพื่อให้ศาสนิกชนได้เรียนรู้และรับฟังคำสอน การเรียนรู้ธรรมะในช่วงวันออกพรรษาอาจนำไปสู่การสร้างความสงบสุข ในจิตใจและการพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้น วันออกพรรษาไม่เพียงเป็นการสิ้นสุดการจำพรรษาของพระสงฆ์แต่ยังเป็นการเปิดโอกาส ให้พุทธศาสนิกชนได้สะสมบุญสร้างกุศล และน้อมนำคำสอนมาปฏิบัติเพื่อความสงบสุข ทั้งในชีวิตและจิตใจ